เช้าวันหนึ่งเปิดประตูห้องออกมาเสร็จโยนแฟ้มใส่ลูกน้องกูไม่ใช่หมาเว้ย ลูกน้องทำไมพูดอย่างนี้เจ้าทำไมผู้ว่าพูดอย่างนี้ล่ะ มึงไปเปิดแฟ้มดู ลูกน้องพิมพ์ผิดครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบพิมพ์ผิดเป็นจึงเรียนหมาเพื่อทราบ3 วันต่อมาโยนแฟ้มใส่อีกเหมือนเดิมกูไม่ใช่นักมวยเว้ย เอ้าไม่เคยท้าต่อยเจ้านายแบบนี้หรอก มึงไปเปิดแฟ้มดู จึงเรียนมาเพื่อโปรดลงนามพิมพ์ผิดจึงเรียนมาเพื่อโปรดลงนวม เมื่อก่อนจะมีขอแสดงความนับถืออย่างสูงใช่ไหม ลูกน้องก็พิมพ์ผิดเข้าไปขอแสดงความนับถืออย่างไร ผู้ว่าก็บอกคุณจะนับถืออย่างไรก็ตามเรื่องที่เสนอมาอนุมัติ ยโสธรใกล้ๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด จะทำเรื่องขอเครื่องพิมพ์ดีดมันเก่าแล้วขออนุญาตซื้อเครื่องพิมพ์ดีด1เครื่อง ในขณะที่กำลังพิมพ์อยู่นั้นเครื่องบินก็มาบินบนศาลากลางพอดีใจก็จดจ่ออยู่ที่เครื่องบิน ขออนุญาตซื้อเครื่องบิน1เครื่อง ผู้ว่าก็อนุญาตแต่ต้องทำสนามบินที่นี่ก่อน เนี่ยผู้ว่าใจดีนะครับอย่าเสิร์ฟเจ้านาย